โอ้นกเขาตัวนี้แม่ มันคือขันหาวขันดองแท้ มาโตอยู่เฮือนนั่นนะ มันก็บ่หาวบ่ขันจังซี่
โอ้ยมันก็หาวนั่นตัวมันบ่แม่นนกแถวนี้ อันนี้นกต่างถิ่นตัวนี่ขันอยู่นี่
ห่วยมันเกี่ยวกันอยู่บ่ต่างถิ่นกับบ่ต่างถิ่นหั่นน่ะ
อ๋อก็แก้วละเนาะ ถ้านกมันอยู่หม่องเก่าน่ะมันเหงา ออกต่างถิ่นมันก็หาวทั้งตัว อันเจ้าบ่เห็นบ่แม่เซลเจ้าหั่น มันว่าต้องผัวป่วยผัวป่วย อุ้ย
โอ้ยแล้วก็ป่วยอีหลีหั่นล่ะแล้วบ่หาวบ่เซินนโมจักเทื่อ
โอ้ยมันก็บ่หาวบ่ซื้อแล้วบ่ได้ไปใส่มาใส่จักเทื่อเนาะ มันจะจำกัดพื้นที่เว้ย เราปล่อยมันไปมันรู้มันบ่หาวดองๆโลดอ่ะ คันถือกินไหมมันก็หาวเท่านั้นตัวโคนห่า
เฮ้ย
นี่เราว่าแต่ผัวป่วยผัวป่วยเว้ย
เอา
เออไม่ยัง
ยายหมานมาหานั่นน่ะลูกละแม่บ่ได้ยินบ่เสียงคุยกันอยู่นั่นมานอนเฮ็ดตีปี้หยังอยู่นี่
ห่วยเฒ่าห่าเอ้ยจะแม่นเว้าไปตัวทีบนอนเฮ็ดติปีจังไหนบ่แม่นเด็กน้อยสั่งวะ
เอาเว้าซ้ำนี่ก็มาสร้างกันบาดนี่ก็มาเอิ้นก็ดีแล้วตัวสิให้ว่างไหนอีกสัน
บอกดีๆก็ได้เอิ้นดีๆก็ได้มาว่าติปีบัดนี้แหมเป็นตาสั่งเฒ่าห่านี่
ให้ว่าจังไหนสัน
คันว่าโตดโปดนี่ข่อยสิบ่เกลียดจักหน่อยดอก
โอ้หัว ตรวจปวด
เออเฒ่าห่า
เว้ย
โอ้บักกึมนี่มันขยันบัดที
จ้า
เอาผัวมึงบ่ขยันสันบ่
บ่นอนตายเอ็ดเลดอยู่
ห่วย
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
โอ้บ่
จ้า
ห่วย
จ้าก็เลยจะไปปรึกษาไอ้กึ่มนี่แล้วกินยาหยังสิดี
เอามันคือบ่ถามเปลี่ยนกับเขาสัน
เอาเปลี่ยนได้บ่พ่อใหญ่
เปลี่ยนผัวให้แล้ว
อุ้ยจะเปลี่ยนได้ค่อยก็เอาหันตัว
แต่ว่ากูได้ยินข่าวว่า มันของน้อยได้บักกึมหั่น
ฮะ
ของมันน้อย
สิน้อยมั่งใดโตบักใหญ่หนึง
นี่บ่เกี่ยวกับโตได้ โตใหญ่ ซ้ำนี่ก็มีได้
เอาแม่จะบอกพ่อใหญ่
เออ อันเห็นมันไปปรึกษากูดอกว่า มันไปหากูอยู่สวนมันพุ่น นี่มันไปถามว่าเฮ็ดจังได๋ของสีใหญ่พะนะ กูก็เลยว่าเอาแตนมาตอดอันเด้ว่าสนุก
โอ้ย
ลอตเตอรี่คือหลายแท้นี่
เขามายัดให้บ่เคยได้ยินบ่ที่เขาเจ้าว่าคนที่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั่นมีคนมายัดให้เด้เฒ่า
บ่
สาธุให้ข่อยเป็นคือเขาได้แม่
ห่วยคันมันถืออีหลีนี่สุดนี่ยี่สิบแปดล้านพู้นเด้นี่เฮาสิเฮ็ดจังได๋เฮ้อคันเฮาถือแหมบ่ต้องบอกไผเด้อ
คันข่อยถืออีหลีข่อยก็จะซื้อรถจักคันพู้นแหล้ว
เอ้าคันเจ้าซื้อรถเขาก็ฮู้ตัวว่าเจ้าถือลอตเตอรี่แหมซื้อสวนยางน่ะนะข่อยว่าดีกว่าซื้อรถเด้
โอ้ยยางกันราคาถูกๆนึงขี้ข้านยางขี้ข้านหยอดแพงกับแพงส่วนยางหั่นแพงๆก็ลดอีก
เอ๊ะซื้อหยังดีนอคันถืออีหลีนี่ทั้งสิพี่น้องป้องปลายแล่นมายืมอีกเอาจังซี่ไปคันถือยี่สิบแปดล้านป่านนี้เฮามาแบ่งครึ่งกันไป
ห่วยคือว่าจังสั้นละบาทนี่
แล้วก็ป๋ากันโลดเนาะ
ป๊า ดสิป้ากันพุ่นน่ะ
เจ้าบ่เคยเบิ่งสบ่ข่าวในทีวีน่ะเขาถือหลายๆเขาก็ปากันจังซี่ล่ะ
ข่อยได้นี่เป็นคนซื้อนี่
ว้ายเจ้าซื้อก็สิเป็นหยังเงินข่อยแหม
เจ้าใจอีหลีบ่
โอ้ยโมหาสูเอ้ยจักสิถึงบ่ถึงดอกลอตเตอรี่นั่นสิขาย
ก๊อฟค่ะ บอกว่าหนูจะต้องรอจนกว่าจะได้เจอค่ะ เพราะเออหนูมีธุระด่วนจริง
หลวงตาครับ สีกาก๊อฟมาหาอีกแล้วครับ รีบปิดประตูวัดเลยโยม เดี๋ยวได้สึกกันทั้งวัดหรอก
ฮัลโหล
ยิน
เมื่อกี้พ่อว่าอะไรนะ
ปล่อยแล้วก็ผมก็ขอชีวิตผมคืนแค่นั้นแหละ
หนูก็อยากให้ชีวิตพ่อคืนเหมือนกัน แต่หนูไม่ชอบเหตุการณ์นี้เลยอะพ่อหายไปเป็นสิบวันอะพ่อบอกหนูสักคำก็ได้ โทรศัพท์เครื่องนี้พ่อก็ใช้ได้นี่ หนูก็มีเบอร์อยู่ตั้งแต่ที่พ่อโทรผิดครั้งนั้นแหละ แต่หนูเลือกที่จะไม่โทร พ่อบอกหนูสักคำไม่ได้เหรอ
แม่ก็น่าจะรู้ตัวเองว่าทำไมไม่อยากโทรทำไมไม่อยากคุย
พ่อเกลียดหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ถามตัวเอง คุยทุกครั้งต้องเสียเงินทุกครั้งอ่ะถามว่าคนเขาอยากเขาอยากคุยอ่ะแล้วผมจะเอาที่ไหนมาให้อ่ะถ้าก็รักษาสัจจะนะมันก็ยังรักษาความเป็นมิตรภาพไว้นี่มันไม่มีแล้วอ่ะทุกครั้งที่คุยทุกครั้งที่ติดต่อทุกครั้งที่ไลน์ทุกครั้งที่ message มันมันไม่พ้นอ่ะ
ถ้าหนูไม่มีความจำเป็นหนูก็คงไม่อยากขอ
คนที่ทำตัวเลวๆ เขาไม่กลัวนรกเหรอสิริ
เขาไม่กลัวหรอก เขาคิดว่านรกมันคือน้ำพริก
นกแต่แต่นกได้บ่นกแต่แต่บินความไปผัว ข่อยบ่เลยผัวข่อยสั่งมันยาก ลองมึงเสร็จแล้วผู้ใดมาเต้นมืออื่นเศร้ากันบ่ยากกันจะคู่ก็ลองมึง ข่อยเบ้าเลยผัวข่อยสั่งมันยาก คันแม่ย่ำขึ้นอยากคนจิซื้อกินเป็นกิโลเลย มีบ่เจ้า
เจ้าซื้อโลจักบาทใหญ่
โล ละพันข่อยก็ซื้อ
โลละพันเจ้าก็ซื้อ
อือ
ข่อยสิขายคือกันนี่มานี่มักนี่มา ข่อยสิขายสามร้อยเท่าไหร่มา
เอาก็จะขายถือแต่
ข่อยสั่งเมื่อไหร่สิประมาณอยู่สามขีดนี่แหละ บ่พอโลดอก
โอ้ยบ่เกินหอดโล หากินข้อต้น
โอ้ย ละน้อ แล้วฟ้าเอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน แม่ แม่แม่เจ้าอย่าไปเฝ้าเว้านะคนแม่ฟังซะก่อน ละฟ้าเอ้ยน้อฟ้าห้องโยน มาได้คิดเลียตน การสร้าง ละบ่ หูหอย หมู หูตั้งแต่นะโม บวชมา เอาเขาก็ล่ำอยู่ในวัดครับแท้ หลวงพ่อหลวงปู่สิบ่เจิดฝาบาทมานี่บ่ หูตั้งแต่นะโม บวชมาตั้งแต่น้อยโอ้ยจนเฒ่า แก่ชราโอ้ยจนเฒ่า แก่ชรา จานซาเอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ นอ เอ้ยนอ
แม่นางเอ๋ย ให้ตั้งตายก็ตายได้ นางพอใจเลือกเอาพี่ ลูกสาวเสือลาวดี ยอมเป็นคนสัวหลายตายทิ่มกะสร้างเมือง เธอว่าเลวัดนั้นเป็นหนึ่งในชีวิต ขนมหวานบ่เป็นพิษดังคือคำเว้า เมียอยาเอากำแพงกันหนทางตันสะพานตาย แม่นางเอ๋ย ดำหรือขาวน้อยใหญ่ จนเหลือรวยก็ฝ่า ไปหน้ากะบอยา ฐานะมีมั่งคั่งจิตใจต่ำก็มีหลาย จันทานเป็นเศรษฐี มั่งมีบ่หวนหู ตั้งแต่กาดำปีกับรุ่นนี้ ยังได้ห่วง โลดจานาลูกนอกปากก็ไม่น่าดอกตำโลก เมียให้เลือกผู้สอนเอางอป่านั่นเป็นผัว พ่อบ่ยินยอมรับกะดังเดียวดอกคืออาย บาถ้าถึงเขา นา องค์พ ยังยังได้เพิ่ง มารดานางให้คิดเบิ่ง เลวตา บ่ได้ บาง สัจจา นั้นดอกเทียงเด้อ แม่เอ๋ย